เข้าทางนี้ไหมเนาะ ว้าวโอ้เข้ามาข้างในแล้วเย็นมากเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาใช้พลังงานสะอาดในการ ปั่นไฟฟ้านะ ชมพลังงานของปตท.พลังที่ยั่งยืน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานของปตท.เป็นแผนผังเนาะ เขาน่าจะอยู่โซนนู่น เออ ทางไปชมดอกทิวลิป หลังจากที่ออกมาจากห้องที่เขาแนะนำของปตท.เมื่อกี้นะครับก็จะเจอกับโซนที่เป็น เหมือนป่าดิบชื้นป่าดงดิบนี่มีจำลองน้ำตรงน้ำตกด้วยนะต้นว้านะครับต้นว้า ว้า แล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของการมาที่นี่นะครับนั่นก็คือ ทุ่งดอกทิวลิปที่สวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับก็จะมีดอกเมืองหนาวนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปดอกไดนาซิตบลูดอกรอยัลเวอร์จินหรือที่เรียกกันว่าดอกทิวลิปสีขาวในโดมแห่งนี้ก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศาเป็นการใช้พลังงานที่เหลือจากการผลิตก๊าซนำมาทำเป็นความเย็นให้กับโดมนั่นเอง ยังสวยเหมือนครั้งก่อนที่เรามาเลยนะ ทางด้านในเขาก็ห้ามจับดอกไม้เด็ดขาดนะครับเพราะมันจะทำให้ดอกไม้เกิดความเสียหายเนาะ คือดูเผินๆนะมันเหมือนดอกไม้ปลอมเลยนะ ดูดิดูสี คือเหมือนดอกดอกไม้ปลอมมากๆตรงนี้เขาเรียกดอกอะไรครับ ดอกหน้าวัวหรือเปล่า คืนนี้เราก็จะมาพักกันที่โรงแรมที่ใกล้ๆกับหาดพารานะครับ สวบ ทำไมห้องเย็นจังวะ ภายภายด้านใดภายด้านใน ภายภายด้านในห้องของที่เราจองมานะครับดู แต่เราจองมาเป็นชั้นหนึ่งเนาะก็จะ ติดกับที่จอดรถแบบนี้เลย เขามีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะนี่เป็นระเบียง
กะ
อ๋อภายในตู้เย็นเขาก็มีเตรียมพร้อมมากเลยนะครับ
แต่น่าจะเป็นมีที่แบบแบบมียูทูบ
น้ำโค้กเอยอะไรเอยโอ้โหเต็มเลยมีเลยมีอะไรด้วยแต่เขาก็จะมีคิดค่าบริการเนาะที่มีฟรีก็คือจะมีแค่น้ำดื่มเนาะที่ฟรี
พอพอรีโมทของหัว น่าจะมีแต่เคเบิล
เพราะฉะนั้นเราเอาน้ำดื่มแช่ตู้เย็น
มีเบียร์ก็ตู้เย็นน้องอ่ะ อืมนะ
กินไปแล้วนี่สามกระป๋อง
เออกินเลยอยากกินก็กิน
ภายด้านในห้องน้ำ ถือว่าสะอาดอยู่นะครับนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วเขาก็มีที่ระบายอากาศเขาก็จะมีพวกแชมพูสบู่ มีเป็นสบู่ก้อนแล้วก็แชมพูแล้วก็สบู่เหลวนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับโรงแรมนี้แต่ข้อเสียก็จะมีแค่นี้ <laughs> ตอนกลางคืนอาจจะได้ยินเสียงรถที่เข้ามาจอดเนาะ แอร์เย็นมากสิบหกองศาหนาวสั่นบอกเลย ช่วยเราวัดจากที่พักมาอยู่ที่หาดพาราซึ่งเป็นหาดที่ แต่ก่อนนานมากแล้วนะครับเป็นหาดที่ดังมากๆเพราะว่าที่นี่จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีคลื่นลูกแบบใหญ่มากคนก็เลยนิยมมาเล่นกันที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ แต่คลื่นก็อาจจะลูกเล็กลงเพราะว่าเขาจะมีแนวกั้นคลื่นอยู่นี่ที่ดำๆตรงนู้นนู่นๆดำๆเล็กๆเขาก็เป็นแนวกั้นคลื่นทำให้คลื่นเนี่ยลูกเล็กลงพาทุกคนลงไปดูที่หาด เพื่อแบบใครที่มาที่ระยองและอยากแบบเปลี่ยนบรรยากาศมาที่หาดพลาพาราบ้างเพราะว่าหาดอื่นก็คนไปกันเยอะแล้วอะเนาะ เราก็ต้องแบบมาหาดพารา ดูความใสของน้ำ ใครที่อยากอยู่สัตหีบแล้วอยากเปลี่ยนมา เปลี่ยนบรรยากาศไปที่หาดพาราก็สามารถมาได้นะครับเพราะว่าที่นี่ห่างจากสัตหีบเพียงแค่ยี่สิบกิโลไม่ถึงด้วยดิ หรือเปล่าวะ <laughs> แต่ก็ไม่เกินยี่สิบกิโลหรอกหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดมาเราก็จะ วิ่งลงน้ำกันแล้วนะ คิดว่าที่หาดพาราแห่งนี้นะครับนักท่องเที่ยวน่าจะมาช่วงเย็นกันเพราะว่า ช่วงกลางวันอย่างเงี้ยตอนที่ผมมาถึงประมาณสี่โมงเย็นไม่มีไม่มีใครลงเล่นน้ำเลยพอมาช่วงแบบสี่โมงครึ่งห้าโมงปุ๊บนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ น้ำที่ หาดพาราคือลึกมากทุกคน ปกติเราออกจากฝั่งออกไปประมาณ สามสี่ เมตรเงี้ยน้ำจะประมาณเอวประมาณเข่าแต่นี่เพียงคอ ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมเฮ้ยเด็กไม่ค่อยลงเล่นกันแบบไปลึกไปไกล สรุปคือน้ำลึกนั่นเองนะครับ ก็ฝากถึงหน่วยงานรัฐด้วยนะครับให้แบบเข้ามาดูแลพื้นที่แถวนี้นิดนึงเพราะว่าดู พวกสาหร่ายหรือเป็นขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าหน่วยงานรัฐลงมาดูแลในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะแบบมาที่นี่ เยอะขึ้น เพราะว่าที่หาดพาราแห่งนี้น้ำก็ใสไม่แพ้กับที่อื่นเลยนะ
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เยอะ
เราวาร์ปมาอยู่กันที่พัทยาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ที่ วิวสวยที่สุดของพัทยานะครับ นี่เราสั่งมาแล้วนะครับ น้ำแดงโซดาไม่ใช่สิ
สตรอเบอรี่เขาบอกให้คุณก่อน
สตรอเบอรี่โซดานะครับ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายข้างในร้านเพราะข้างในร้านคนเยอะมาก ร้านนี้ เป็นคาเฟ่ที่วิวดีที่สุดของพัทยานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวเมืองพัทยาที่สวยที่สุด จะเป็นจุดชมวิวตัวพัทยาแล้วก็ ตรงนู้นจะเป็นแหลมบาลีไฮ ถ้าจะนั่งเรือไปที่เกาะล้านก็ต้องนั่งที่ตรงนี้ ตรงแหลมตรงนี้เลย โอ้ยแดด และแล้ว เราก็มาอยู่กันที่หาดวอนนภาปาร์คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจียวจะโรยหรือจะแยกคะ
รวยไปเลยค่ะ
โรยเลยนะคะ จัดไป
สแกนนะคะ
เย็นเย็น
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช้อนด้านหน้าเลยนะคะกระเทียมสดทานด้วยไหมคะ
เป็นถามอะ
กระเทียมสดเอาไหม
กระเทียมสด
เอาไหม
เอาไหมฮะกระเทียมสด
ไม่ไม่เอา
รับประกันเลยค่ะ
เอา สาม
เป็นคำเลย <laughs> พอไหมคะ
ค่ะจับแน่นนะ
อะไร ยัดใส่ปากเลย
หอยนางรมค่ะ อืม อูมามิ
และนี่คือกุ้งที่เราแวะซื้อเมื่อกี้นะครับ
ไปไหน
ซื้ออย่างพวก นี่ อืม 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 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้ อาจจะสั้นไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากทุกคนอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย และมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณครับ